บนสูงโอ้
ดูบ่ คนสูงบ่
สูง สูง
แขกหิวน่าดูเลยนะเดี๋ยวมีบาร์บีคิว
เรียก ไป
Rolly turn around
บนสูงปาก
บาร์บีคิวร้อนๆแล้วก็จิบไวน์เย็น
Rory
เล่าให้หน่อย
turn around a little bit
แกเขากินเหล้าไหมพี่เล่
Smile Lolly ฮิฮิ
พี่เล่แกก็กินเหล้าไหมพี่เล่
ไม่กิน
ทำไมไม่กินวะ
ๆเขาจะได้เลี้ยงเนี่ย
ไม่ใช่เมามัน
พรุ่งนี้คิดว่าจะหวานปากไหม
ลิลี่
จัมโบ้ thank you
เนี่ยดุกดิกลิสะดุ้งเลย
จัมโบ้ ครับ
Oh, you tried to get the second one
บนสูง
อ๋อ
จัมโบ้ครับ ดุกดิกครับมัวมัวมัว
ตาแล้วมีเสียง
ดุกดิกมัวมัว มัว
จบเลยจบก่อนจบเมื่อ
มัว มัวจุ๊บ kiss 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 สิ
มีปาร์ตี้ไหมวันนี้ ฮะ
kiss สิ
บนสูงบนสูง
มีปาร์ตี้ไหม
จบเร็ว
มัวมัว
จบไปดิจบบนจบจบไปดิ บนสูง
ถามว่ามีปาร์ตี้เขาว่าไง
ปาร์ตี้
เออน้ำใส
โลลี่ โลลี่
อ่ะคลิปนี้
อ่ะอีกอันหนึ่ง one more
เก่งหายใจว่าเก่งหิวน้ำเลยไปรีไปซื้อน้ำส้มน้ำอะไรไม่เขาเลยไปรีโอ้เป็นไงอะไร
ไม่ได้เอาน้ำมา ไม่ได้เอาน้ำมา
นะ
เนี่ยอยู่ ผมผมอดได้นะให้แขกอดผมต้องให้เราต้อง take care แขกดีๆเราเจ็บได้แขกอย่าเจ็บอืมแขกหิวได้เออ
พี่ลี่กับแขกนี่อย่าอด ผู้ผมนี่อดได้
อืมเราต้องดูแลแขกดี
น้ำตาจะร่วง
โลลี่
หิวน้ำไม่บอกแขกผมเอาตักน้ำเนี่ยเขาแขกกิน
แคนปาร์ตี้
Huh?
เลย
ปาร์ตี้
Party?
ปาร์ตี้ คืนนี้มีปาร์ตี้ไหม
บนสูงมือ
Oh, potty? No, I'm good.
No party
เห็นป่ะไม่เอา
โอ้